เทรดคริปโตอย่างเป็นระบบเนี่ยเขาทำกันยังไงนะครับ มือใหม่อาจจะไม่รู้รวมถึงการบริหารจัดการการเงิน และการใช้ indicator ตัวนี้คู่กับ MCDX รวมถึง CDC เนี่ยเกิดอัตรา win rate สูงกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว ยังไงไปติดตามในคลิปนี้กันครับ
สวัสดีเพื่อนๆชาว cryptocurrency เอ้ย cryptocurrency อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ผมเลยนะครับ ก็ช่องฟรีคริปโตมาเสนอแนวคิดและมุมมองส่วนตัว ผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนนะครับ ผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนนะ
และ indicator นี้ไม่ได้เป็นตัวบ่งบอกว่าจะทำกำไรได้ดีที่สุด หรือมันโอเคที่สุด อันนี้เป็นเพียงแค่มุมมองส่วนหนึ่งในการวางแผนในการเทรดเท่านั้นนะครับ มันไม่ได้ดีที่สุดนะ เอาไปพิจารณาเพิ่มเติมนะครับ และผมก็ไม่ได้มาแนะนำให้เพื่อนๆมาใช้ตามนะครับ ลองเอาไปประกอบในการตัดสินใจเพิ่มเติมเท่านั้นนะครับ โอเค ไปติดตามกันเลยครับ ขอบคุณเกรเน่นะครับ ผู้สนับสนุนใจดีไปหาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขานะครับ และก็นี่นะครับโปรเจกต์ของ OKX นะครับ Clay City นะครับ เป็นเกมเกี่ยวกับการสร้างเมืองการสร้าง land นะครับ ซึ่งจะ เอ่อเปิด ไอ อี โอ ภายในอีก สิบห้า ชั่วโมงนี้แล้วนะครับ ใครที่ได้ทำการลุ้นรับ ไอ อี โอ ไว้ก็รอกดจองซื้อได้เลยนะครับ อีกเพียงแค่ สิบห้า ชั่วโมงเท่านั้น ซึ่งผมก็ได้ทำตามข้อกำหนดไปเรียบร้อยทั้งหมดแล้วนะ ผมก็รอกดจองในวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับ รวมถึงผมก็ได้ถือเหรียญ โอ เค บี เช่นเดียวกันนะครับ เพื่อลุ้นรับกิจกรรมนี้เนาะ แล้วผมก็มีเทรดฟิวเจอร์ไปบ้างเพื่อลุ้นรับเรียกว่าปริมาณในการเทรดนะครับ ห้าพัน ดอลลาร์ใน สามสิบ วันเนาะ ผมก็ได้เทรดไป สอง ออเดอร์นะครับ เล็กๆน้อยๆก็พอทำกำไรไปได้บ้าง และถ้าดูในเชิงเทคนิคแล้ว โอ เค บี เนี่ยก็เหมือนที่จะเบรกแนวโน้มขาลง ถูกต้องไหมครับ ใน Time Frame Daily ออกมาด้วย ก็ถือว่าอาจจะเป็นเพราะกิจกรรมนี้หรือเปล่า หรืออาจจะเป็นเพราะแนวโน้มในการเปลี่ยนเทรนด์ของ โอ เค บี แล้วก็ได้นะครับ ซึ่งเป้าใน short term ผมมองไปที่ประมาณ ยี่สิบสี่ ดอลลาร์โดยประมาณนะครับ และเป้าถัดไปก็ประมาณ ยี่สิบแปด โดยประมาณครับ ในมุมมองของผมเนาะ ซึ่งผมเดี๋ยวก็คงจะมาเลื่อน stop loss ในออเดอร์ สอง ออเดอร์นี้นะครับ เอาล่ะยังไงก็เดี๋ยวไปติดตาม indicator ที่น่าสนใจที่เราจะมาพูดในวันนี้กันครับ แต่ก่อนอื่นเลยใครที่ตามไม่ทันเนี่ยก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านบนนะครับ ซึ่งจะเป็น อี พี หนึ่ง ที่ผมได้พูดถึง indicator นี้ก่อนหน้านี้นะครับ ใครที่ยังตามไม่ทันหรือยังไม่ได้ดูเนี่ยก็กลับไปดูกันนะครับ เดี๋ยวจะงงแล้วก็ไม่เข้าใจกันเอานะ
เรามาพูดถึง indicator ที่ถือว่ามันน่าสนใจเลยทีเดียว เราจะใช้เป็นใน time frame daily นะครับ ใน time frame daily โดยที่ผมจะลองเปิดให้เพื่อนๆดูนะ เพื่อนๆพิมพ์ indicator ตามผมนะครับ ถ้าใครสนใจที่จะเอานำไปใช้อะนะ โอเค เพื่อนๆพิมพ์ตามผมนะครับ Super Trend แต่มันไม่ใช่อันปกติทั่วไปนะครับ มา Super Trend เนี่ยครับ Super Trend Strategy แล้วก็จะมีลูกศรขึ้นลงแบบนี้นะครับ มันไม่ใช่อันปกติทั่วไปที่เป็น Super Trend ที่หลายๆคนใช้กันนะ เป็น Super Trend Strategy อันนี้นะครับ แล้วมีลูกศรขึ้นลงด้วยนะนะครับ กดติ๊กมาผมติ๊กมาแล้ว ซึ่งมันจะมีหน้าตาประมาณนี้ แต่แต่ว่าถ้าเราใช้แบบปกติเนี่ย เราจะได้กำไรลดลงนะ ผมก็เลยได้ไปปรับใหม่เล็กๆน้อยๆ โดยที่ให้เพื่อนๆเปลี่ยนจากแท่งเทียนเป็นเออสมมุติจากแท่งเทียนปกติเนาะ อันนี้เพื่อนๆจะเห็นกำไรนะครับที่ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราเทรดตามแผนปกติเลย แต่ว่าถ้าเราเปลี่ยนเป็นแท่งเทียนปกติเนี่ย เพื่อนๆเห็นนะครับว่ากำไรเนี่ยหายไปมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราใช้แท่งเทียนปกติ ผมก็เลยให้เพื่อนๆเปลี่ยนเป็นไฮเกนอาชินะครับ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเพิ่มขึ้นมาสูงกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว กลายเป็นทั้งหมดเนี่ยประมาณ หกสิบ แปดเปอร์เซ็นต์โดยที่ว่ายังไม่จบแค่นั้น เราต้องไปตั้งค่าใหม่นะครับ เอ ที อาร์ เนี่ยให้เปลี่ยนเป็น ห้า แล้ว Factor เนี่ยให้เปลี่ยนเป็น สอง ทำตามผมเลยนะ ถ้าใครสนใจที่จะนำไปใช้นะครับ ผมไม่ได้บอกว่ามันดีสุดนะ เปลี่ยนเป็น สองปุ๊บ อ่ะเพื่อนๆเห็นไหมครับ เปอร์เซ็นต์ จาก หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วจากแท่งเทียนปกติเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่พอเปลี่ยนมาเป็นรูปแบบที่ผมได้เปลี่ยนมาใช้เนี่ย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์โอ้โห มันหาได้จากที่ไหนครับเนี่ย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โคตรเยอะเลยนะครับ ในมุมมองของผมนะ โคตรเยอะเลยนะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องไปพูดพร่ำทำเพลงอะไรนะครับทำแค่ตามระบบแค่นั้นเอง โอเค เรามี indicator ของผมก็คือ Super Trend Strategy แล้วก็มีเปอร์เซ็นต์กลยุทธ์ตัวทดสอบกลยุทธ์อย่างชัดเจนว่ามันได้กำไรจริงๆ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์อ่ะแล้วลองเปรียบเทียบกับ MCDX ด้วยอันนี้ผมปิดไปแล้วกันนะครับ โอเค มันจะได้เห็นชัดเจนนะ แมค ดี ให้ดูด้วย เอาเป็น CDC ด้วยอ่าเอาหลาย ๆ อย่างเลยเพื่อนๆจะได้แบบว่าเอาไว้พิจารณาในการเข้าเทรดนะครับ เพื่อป้องกันความเสี่ยงที่แบบ สุด ๆ ไปเลยอะไรแบบนี้นะ แต่สิ่งที่ผมจะแนะนำก็คือว่าผมแนะนำเป็นการให้เปิดออเดอร์ประมาณว่า buy เท่านั้นนะขาขึ้นอย่างเดียวนะว่าขา short แต่จะเล่นก็ได้นะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ โดยที่ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง เขาบอกให้ทำอะไร บอกให้ซื้อแท่งนี้ ซื้อตามครับจบ แต่เพื่อนๆเห็นไหมครับว่าจาก MCDX เนี่ยยังไม่ได้มีจุดซื้อเข้ามาเลย ยังไม่มีจุดซื้อเข้ามาเลย แต่ในส่วนของ MACD เนี่ยตัดกันแล้ว ตัดกันแล้วแล้วตัดกันขึ้นเหนือศูนย์ช่วงไหน ก็ช่วงบริเวณแถวเนี้ยช้าหน่อย ก็พร้อมๆกับ MCDX เลยก็คือเกิดแท่งนี้ แสดงว่าถ้าเราเข้าซื้อตาม Momentum Indicator เอ่อ Super Trend Strategy เนี่ยเราจะได้เข้าซื้อก่อน ทีนี้เราจะมาพิจารณาวางแผนกลยุทธ์ในการเข้าเทรด ซึ่งเพื่อนๆจะเห็นได้จากอ๋อ Super Trend Strategy ของเราเนี่ยจะเป็นจุดเข้าซื้อมาก่อนการเลยนะครับ ถูกต้องไหมมาก่อน MCDX อีก MCDX เนี่ยเราได้มาเข้าซื้อช่วงไหน แถวจะช่วงนี้ด้วยซ้ำไปนะครับ แถวช่วงนี้ด้วยซ้ำไป เอาง่ายๆคือ MCDX เนี่ยแทบจะเหมือนกับ CDC นั่นแหละนะครับ เอาง่ายๆคือมันแทบจะเหมือนกันเลยถ้าเราไปเปิดดูนะครับโมเมนตัมมันค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันมากๆ เท่าที่ผมได้ดูนะ ใกล้เคียงกันมากๆนะครับ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ เราก็มาพูดถึง ส่วนการบริหารจัดการเงินแล้วกัน สมมุติเรามีเงิน หนึ่งร้อย บาท เราจะบริหารจัดการเงินยังไง เราจะแบ่งเงินทั้งหมดไว้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับผม โดยที่ว่าเราจะแบ่งไม้เข้าซื้อ ถ้าใครรับความเสี่ยงได้มาก เราจะใช้เงินก้อนแรกเนี่ยเยอะสุด ถ้าใครรับความเสี่ยงได้มากนะ ยกเว้นว่าใครรับความเสี่ยงได้น้อย เราจะใช้เงินก้อนสุดท้ายที่เยอะที่สุดเนี่ยไปซื้อตอนที่สัญญาณ MCDX เนี่ยเกิดขึ้น อ่า สมมติรับความเสี่ยงได้น้อย อ่า สัญญาณเปิดบอกให้เข้าซื้อแล้ว อาจจะเข้าซื้อ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อไปอะไรอีก MACD เริ่มมีการตัดแล้ว โอเค MACD เริ่มตัดแล้วแฮะ อ่ะ เราซื้อจากสัญญาณ อ๋อ strategy เนี่ย Super Trend Strategy เนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าใครรับความเสี่ยงได้น้อย ต่อไปเราเหลืออีกประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ถูกต้องไหมครับ เราจะเข้าซื้ออีกก็ต่อเมื่อ ก็คือว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย CDC สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าสิบ แล้ว อีก สามสิบ เนี่ย เราจะเข้าซื้อก็ต่อเมื่อในส่วนของ MCDX เกิดแท่งแดงๆเกิดขึ้น รวมเป็นทั้งหมด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดเอาไว้เผื่อป้องกันความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นที่ราคาจะร่วงลงมาได้ แสดงว่าทั้งหมดโอเค สัญญาณไหนมาก่อน สัญญาณ Super Trend มาก่อน สัญญาณต่อไปอะไรมาก่อน อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ CDC มาก่อน อ่า ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ MCDX สามอย่าง โอเค เราซื้อได้ สาม ไม้ บริหารจัดการความเสี่ยงได้เรียบร้อย และนี้เป็นการ confirm ขาขึ้นอย่างชัดเจนจากทุกๆโมเมนตัมที่มันได้เกิดขึ้น อ่า ทีนี้ถ้าเราดันไปพิจารณาขายจาก MCDX เนี่ย ปรากฏว่าเราได้ไปขายช่วงนี้เลยนะ แต่ผมก็เลยได้บอกว่าเราอาจจะไม่ได้พิจารณาขายทั้งหมดก็ได้นะครับ ไม่พิจารณาขายทั้งหมดก็ได้ ซึ่งหรือเพื่อนๆจะพิจารณาขายทั้งหมดก็ได้ เพราะว่าการที่พิจารณาขายทั้งหมดเนี่ย ผมก็ต้องบอกว่าก็ในเมื่อ indicator ตัวอื่นเนี่ยยังไม่ได้บอกจุดขายเกิดขึ้นเลยนะครับ รวมถึง CDC ก็ไม่ได้มีจุดขายบอกนี่ว่ามันเกิดจุดขายเกิดขึ้นแล้ว แต่ถ้าเราดันไปดูแต่ MCDX ว่ามันร่วงต่ำกว่าเส้นโมเมนตัมลงมา เราดันไปขายทั้งหมดเนี่ย คือเกิดเราขายหมูเลยนะ เราได้ไปซื้อใหม่ก็คือบริเวณช่วงนี้ แต่ว่าสุดท้ายเราก็ได้ซื้อมาอยู่ดี ถ้าเราได้ซื้อตาม MCDX นะ แต่ถ้าใคร run trend เนี่ย ก็ยังคงทำกำไรต่อเนื่องได้ อ่า นี่ก็อยู่ที่มุมมองของเพื่อนๆว่าจะใช้แผนไหน หรือจะใช้ทั้ง สาม รูปแบบ อย่างเช่น เราจะไปขายตอนไหนล่ะครับแอด ก็เกิดจุดขายเกิดขึ้นนั่นแหละนะครับ เกิดจุดขายของ Super Trend เกิดขึ้น อ่ะ เกิดตรงไหน Super Trend เกิดตรงนี้ แต่ถ้าเราดู MCDX ขายตรงไหนอีก เราดันไปขายตรงนี้อีก แล้วเราไปซื้อเพิ่มตรงนี้อีก อ่ะ มันจะค่อนข้างที่จะแบบ เออ มีจุดขายบ่อยนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเรา run trend ไปเลย โดยที่ว่าเราดูแค่ MCDX เนี่ย ว่ามันเริ่มเกิดสีเขียวเพิ่มขึ้นแล้วหรือเปล่า อ่า สีเขียวเพิ่มขึ้นหรือเปล่าเนี่ย จากไม่มีตรงเนี้ย มันดันเพิ่มขึ้นเนี่ย อ่า เราอาจจะเริ่มพิจารณาขายตรงนี้ อีกทั้งเกิดในส่วนของสัญญาณขายของโมเมนตัมจาก Super Trend และถ้าเราไปขายตามในส่วนของ CDC เนี่ย เราดันไปขายตรงนี้เลยนะครับ แสดงว่าเราก็ควรจะแบ่งไม้ขายทั้งหมดสักประมาณอย่างละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือช่วงนี้ตามส่วนของ Super Trend เนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อไปไปขายตาม CDC อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าในส่วนของ Super Trend เนี่ยจะมาพร้อมกับจุดขายของ MCDX นะ ใกล้ๆเคียงกันเลยก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะ โอเค ไม่เป็นไร สมมติแล้วตรงนี้นะเราได้กำไรเท่าไหร่อันเนี้ยเราเข้าซื้อไปช่วงนี้ผมก็ตีเป็นกลางๆแล้วกันนะ เพราะว่าเราถัวเฉลี่ยนะครับ เราไปขายช่วงนี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณ อ่า หรือจริงๆแล้วใครอยากจะ ที พี ระหว่างทางไปเงี้ยก็ได้นะ ไม่ได้ผิดนะครับ ได้กำไรดีกว่าขาดทุนนะต่อไปแล้วเพื่อนๆจะเห็นไหมว่าตรงเนี้ย ถ้าเราเข้าซื้อตาม CDC เนี่ย อ่ะ เราเข้าซื้อตาม CDC นะ เกิดจุดซื้อเกิดขึ้น แต่ว่าจาก Super Trend เนี่ยไม่ได้มีจุดซื้อเลยนะ ไม่ได้มีจุดซื้อเลย เพื่อนๆอาจจะไม่พิจารณาเข้าเทรดก็ได้ เพราะว่าอะไร ทำไมถึงต้องว่างั้นจาก MCDX เนี่ยเพื่อนๆก็เห็นว่าโมเมนตัมเนี่ยมันต่ำลงมันต่ำลง เราจะพิจารณาเข้าซื้ออยู่หรือเปล่าล่ะ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนจะพิจารณาเพิ่มเติม เพราะว่าอะไร แล้วไอ้สีเขียวๆเนี่ยมันดันเพิ่มขึ้น มันก็ยิ่งบ่งบอกว่าเออแรงซื้อที่มีมาก่อนหน้านี้มันลดลงไปแล้วนะ และเก็งกำไรเยอะด้วยในสีเหลืองๆเยอะๆเนี่ยนะครับ ฉะนั้นแล้วอ้าวเราลองมาพิจารณาตามยึดตามโมเมนตัม super trend ที่เราได้ว่ากันไว้ เพราะว่ามันทำกำไรได้เยอะอ่าผมก็เลยให้ยึดอันนี้เป็นหลักถ้าผมเทรดนะครับ ซึ่งเอาละปรากฏว่าในทางกลับกันรอบนี้ MCDX มาก่อน โอเค MCDX เนี่ยค่อนข้างที่จะชัวร์หน่อยอ่าชัวร์หน่อย เป็นสัญญาณเข้าซื้อที่ชัวร์หน่อย แสดงว่าเราอาจจะเข้าซื้อไปก่อน สามสิบเปอร์เซ็นต์เพราะเราตกลงกันไว้ว่า MCDX เราเข้าซื้อ สามสิบ CDC เนี่ยอีก สามสิบ โอเค ปรากฏว่าต่อไปในส่วนของ Super Trend เนี่ยมาก่อนเราเอาเข้าซื้ออีก ยี่สิบ แล้ว CDC มาอีกก็ซื้ออีก สามสิบ เป็นทั้งหมด แปดสิบเปอร์เซ็นต์แบ่งเงินไว้ทั้งหมด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เรา cut loss ที่ไหนอะ cut loss ที่ต่ำกว่าแนวรับสำคัญก็คือ cut loss ที่ต่ำกว่าตรงนี้นะครับ cut loss ออกมานะครับอันนี้ตรงไหนนะเข้าซื้อตรงนี้ cut loss ตรงนี้นะครับต่ำกว่าแท่งนี้ก็ cut loss ออกมา ก็คือหลุดแนวรับนั่นแหละเรา cut loss ออกมานะครับคือจุด cut loss โอเค ต่อไปเรา run trend ต่อไป ไม่ได้มีจุดขายเลย ไม่ได้มีจุดขายสักอย่าง มีแค่ช่วงนี้ของ MCDX ก็ถือว่าขายได้ดีนะ เพราะว่าต่ำกว่าโมเมนตัมถูกต้องไหมครับสีฟ้าๆเนี่ยขายแบ่งไม้ขาย เพราะว่าสัญญาณอื่นๆเนี่ยยังไม่ได้บ่งบอกถึงจุดขายเลยโอเค แล้วก็แบ่งไม้ขายปุ๊บอ่ะตรงนี้อาจจะขายเพิ่มอีกอ่าขายเพิ่มอีกอ่าตรงไหนอีก ตรงนี้ขายเพิ่มอีกแสดงว่าเราทยอยขายไปเรื่อยๆ ถ้าใครดูตาม MCDX นะครับแต่ทีนี้ต่อไปถ้าเรามาดูตามในส่วนของ Super Trend ล่ะ มาขายช่วงนี้ โอ้โห ก็ยิ่งเป็นการ confirm ชัดเจนเลย ใกล้เคียงกับ MCDX ด้วย เพราะว่าอะไรเกิดแรงซื้อเข้ามาแล้ว จากก่อนหน้านี้ไม่มีแรงแรงถือยาวเลยนะครับอ่าหรือเก็งกำไรในระยะสั้นเนี่ยหรือสีเหลืองๆเนี่ยไม่ได้มีเยอะเลย แต่ตรงเนี้ยดันกว้างขึ้นแล้วกว้างขึ้นแล้ว แสดงว่าช่วงนี้เราเริ่มพิจารณาขาย และสัญญาณ CDC ก็แน่นอนครับ ก็คือมาช้าที่สุด ก็เริ่มพิจารณาขายทั้งหมดที่บริเวณโซนนี้ แค่นี้เราก็แทบไม่ติดดอยเลยนะ แทบไม่ติดดอยเลย และมาดูต่อไปนะช่วงปัจจุบันเลยละกันนะครับในช่วงปัจจุบันเลย MCDX เนี่ยไม่มีเลย แต่ถ้าเราใช้ Super Trend เนี่ยเราก็ยังคง run trend อยู่นะครับ แต่ถ้าเราเข้าตรงนี้เราขาดทุนไหม เพราะว่ามันมีจุดขายเกิดขึ้นนะครับ มาขายตรงนี้อ่าเราขาดทุนนะ ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าไม่ได้แย่ เพราะว่ามันไม่ได้ถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างที่ผมได้บอกว่ามันได้กำไรประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์อ่าประมาณนี้ MCDX ยังไม่ได้มา ยังไม่ได้มา อันนี้มาตรงกับ CDC เลยนะ แต่ถ้าเรายังไม่ได้ขายนะเพราะว่าอ๋อ MCDX ก็ยังไม่ได้มานะครับ แล้วก็อีกทั้งในส่วนของจุดขายของ Super Trend เนี่ยก็ยังไม่มี มีแค่จุดขายของ CDC เท่านั้นนะครับอ่าก็ยังไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนะ ถ้าเรามา run ตรงนี้มันก็อยู่ที่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ขาดทุนอะไรประมาณนี้นะครับ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์แต่ก็ยังไม่ได้มีจุดขายบ่งบอกเลยว่าให้ขายนะครับเขาให้ซื้อมาก่อนหน้านี้ล่วงหน้าแล้ว ล่วงหน้าก่อน MCDX ด้วยนะครับ อันนี้ก็เพื่อนๆไปพิจารณาในการวางแผนนะ ก็สรุปแล้วพี่นายเข้าซื้อแรกก็คือ Super Trend โดยแบ่งเงินเข้าซื้อ ยี่สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อไป MCDX เกิดแท่งแดงเกิดขึ้นพิจารณาเข้าซื้อ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จาก CDC อาจพิจารณาเข้าซื้อเพิ่มนะครับ แต่หลักๆแล้วผมจะพิจารณาจาก Super Trend Strategy ตัวนี้เป็นหลักนะครับ และที่สำคัญต้องใช้แท่งเทียนไฮเกนาชินะครับเพื่อนๆนะ
เอาล่ะก็เป็นยังไงบ้างครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และที่สำคัญผมไม่ได้บอกว่ามันดีที่สุดนะครับ เพื่อนๆเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเพิ่มเติมเพื่อไปวางแผนในการเทรดนะครับมันอาจจะมีความผิดพลาดบ้างเพราะว่ามันไม่ได้แม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ผมได้บอกไป และก็อย่างที่บอกก็คือว่าใช้ได้เหมาะสมที่สุดก็ใน time frame daily ในแท่งเทียนไฮเคนอาชินะครับ ตัวหลักๆก็จะเป็น บี ดี ซี เนาะตัวหลักๆ ซึ่งก็สามารถใช้ได้ทั้ง altcoin ตัวอื่นเช่นเดียวกัน รวมถึงในส่วนของ MCDX ก็ไว้ดูแนวโน้มปริมาณการซื้อขายก็เป็นโมเมนตัมอย่างหนึ่งที่เอาไว้พิจารณาในการเทรดนะครับ หรือทั้ง CDC แล้วก็ Super Trend Strategy อย่างที่ผมได้บอกไปนั่นแหละ เพื่อนๆก็ลองไปวางแผนประกอบการตัดสินใจในรูปแบบของตัวเองดูนะครับ ผมไม่ได้บอกว่ามันดีที่สุด เพื่อนก็ไปวิเคราะห์เอง เพราะว่าผมก็ทำให้ดูหมดทุกอย่างแล้วนะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้ และก็เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย